สำนักพระราชวังขอความร่วมมือประชาชนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงณศาลาหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังพร้อมจัดจุดบริการยืมผ้าถุงสำหรับผู้ที่แต่งกายไม่เหมาะสม สำนักพระราชวังออกคำแนะนำสำหรับประชาชนที่เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังขอให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมกับพระราชพิธี ประชาชนทั่วไปผู้ชายควรสวมเสื้อสีดำมีปกหรือเสื้อเชิ้ตสีขาวผูกเนคไทสีดำคู่กับกางเกงขายาวสีดำส่วนผู้หญิงควรสวมเสื้อมีแขนไม่รัดรูปและกระโปรงหรือผ้าถุงยาวคลุมเข่า นักเรียนนักศึกษาให้แต่งเครื่องแบบถูกต้องตามระเบียบ งดเสื้อยืดคอกลมเสื้อแขนกุดกระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นและกางเกงยีน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้แต่งเครื่องแบบปฏิบัติราชการหรือเสื้อเชิ้ตสีดำหรือสีขาวผูกเนคไทสีดำ หากสวมเสื้อสูทหรือเสื้อคลุมให้ใช้สีดำและติดปลอกแขนไว้ทุกด้านซ้าย สำหรับผู้แต่งกายไม่เหมาะสมสามารถขอยืมผ้าถุงได้ที่จุดให้บริการบริเวณโถงใต้ดิน